ทีนี้มาลองเปลี่ยนคนขับบ้างครับ มือใหม่ครับมือใหม่
วางเลยนะ
นี่เอาคล้อหลงหลอยไทยนี้
ฮะ
เอาคล้อหลงล่องไทยนี้มันจะ
ลงร่องนี้เหรอ มือไม่
มือใหม่ครับมือใหม่4x4 ครับ KRT 4x4 ไปอีกไปอีก พอวางวางวาง วางห่าง วางวาง วางวางให้หมดเลย ต้องเร่งยานไปเรื่อยๆถ่ายเรื่อยๆ ปล่อยคาดให้หมด มือใหม่ครับ หนูน้อยอย่าเลี้ยงคาดนะปล่อยให้หมด มือใหม่ไถครับหัดไถครับ 4x4 ฐานพวน4ใบครับ มือใหม่หัดขับครับ ไถนาคุณใช้ผานพวน4ใบดีกว่าครับ
ตรงนู้นอ่ะ
เพราะถ้าผานบุกเบิก3ลูกค่อนข้างจะลึกเกินไปครับ สำหรับ 4x4 นี่ถอยหลังมานี่ หนูน้อย น้อย มือใหม่หัดขับครับถอยหลังดึงนี่ไป เดี๋ยวทีนี้จะลองไถเพลาเดียวบ้างดีกว่าครับ เดี๋ยวบอกให้ปลดโฟก่อนครับ น้อยเดียวน้อยเดียว หยุดหยุดหยุดปลดโฟวินก่อนลองไถเพลาเดียว เหยียบคลัตช์หยุดเหยียบคลัตช์หยุด นี่ครับปลดโฟวินครับ เอามือผลักคันโยกนี่ครับมันจะไปดึง ชุดเกียร์ฝากนี่ครับ นี่ครับ ด้านล่างครับ นี่ครับ ตอนนี้คือการไถเพลาเดียวก่อนครับลองไถเพลาเดียวบ้างครับ ไม่ใช้ 4x4 ครับ อาจจะไถได้ครับเพราะน้ำหนักตัวรถค่อนข้างเยอะครับ ฐานพวน4ใบค่อนข้างเบารถด้วยครับ คนที่ใช้ 4x2 หรือเพลาเดียวอยู่ควรถ่วงน้ำหนักให้ได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองดูครับว่าเพลาเดียวจะไถไปหรือเปล่าครับ ใส่เวทที่ล้อหลังข้างละ2ก้อนครับ แล้วมีปั๊มพ่นยาถ่วงที่หลังรถด้วยครับปั๊มพ่นยาประมาณ30โลได้ครับ เวทข้างละ2ก้อนครับที่ล้อ ไปได้ครับไถได้ครับ นี่คือไถเพลาเดียวครับ แต่อาจจะมีล้ออยากจะฟรีบ้างครับ นี่ครับ เพลาเดียวก็ไถได้ครับ เพราะน้ำหนักตัวรถค่อนข้างเยอะครับ นี่ครับ น้ำหนักตัวรถค่อนข้างเยอะครับ เพลาเดียวก็ไถได้ครับ เพราะน้ำหนักตัวรถค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวจะลองไถเพลาเดียวตลอดเลยครับทีนี้ เพราะมัน ไม่จำเป็นต้องใช้2เพลาก็ได้ครับถ้าไถได้แบบนี้เพราะจะเบาเครื่องเลยครับ ประหยัดน้ำมันกว่าครับ ถ้าล้อไม่ฟรีนะครับแต่ถ้าล้อฟรีใช้2เพลาดีกว่าครับ KRT คันนี้สามารถเลือกถึงแม้จะแปลงเป็น 4x4 แล้วแต่สามารถใช้ขับเคลื่อน2ล้อหรือเพลาเดียวแบบเดิมได้ครับ เพียงแค่ผลักคันโยกครับ แต่เร่งถ้ายิ่งเร่งมากอาจจะล้อทำท่าจะฟรีเยอะครับเพลาเดียวครับต้องไถเรื่อยๆครับ ล้อถ้ายิ่งเร่งจะยิ่งฟรีครับ ไม่เหมือนสองเพลาครับสองเพลามันฟรีบ้างแต่มันไปเร็วครับ เพลาเดียวถ้าฟรีแล้วมันจะหยุดเลยครับล้อหมุนข้างเดียวอีกข้างจะหยุดเลยครับรถจะไม่ไปข้างหน้าครับ นี่ครับเพลาเดียวครับเพลาเดียวก็ไถได้ครับ แต่ต้องเพิ่มน้ำหนักให้เยอะครับ คนที่ใช้เพลาเดียวอยู่ควร เพิ่มน้ำหนักรถให้เยอะครับลำพังแค่เวทที่ล้อข้างละ2ก้อนไม่พอหรอกครับ ถ้า เอาง่ายๆคือให้ดูจากฟอร์ดเพลาเดียวครับรถไถใหญ่ครับ ทำไมถึงไถได้เพราะน้ำหนักตัวรถและขนาดล้อที่ใหญ่ครับส่วนมากน้ำหนักตัวรถมากกว่าครับล้อขนาดล้อก็มีผลเหมือนกันครับ KRT ของบางท่านที่เป็นเพลาเดียวอยู่อาจจะประสบปัญหาการไถฟรีผมขอแนะนำเลยครับถ่วงน้ำหนักแต่ควรถ่วงที่ท่อนล้อหลังครับ ท่อนหน้ารถควรให้เบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
ห่างหน่อยครับ
เพราะเพลาเดียวกำลังแรงฉุดลากจะอยู่ที่ช่วงล้อหลังครับ พยายามลดภาระด้านหน้าให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ แต่ถ้าดินนิ่มๆดินนุ่มๆหรืออยู่ในโคลนนี่ควรใส่สองเพลาดีกว่าครับ นี่ครับไถแบบเพลาเดียวเพลาเดียวก็ไถได้ครับ น้ำหนักรถเยอะครับ ครับ ถ้าไง ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ